ตกกาก็เป็น <laughs> ค่อยคืออย่าอายเพิ่น <laughs> บ่ย่านตกบ่
บ่ย่านหรอก ย่านได้ก็วางไว้ก่อน
บ้านดอนดงก็คือว่าเป็นเกาะ อยู่นี่มีประมาณ
11 หลังคาเฮือน
11 หลังคาเฮือน โอเคทุกคน ตอนนี้ข้อยข้ามมาฮอดแล้ว บ่อนที่ข้อยมาน่ะ ประมาณ 20-30 นาที บ่แม่นกิโลเด้ นาที เพราะข้อยขี่เฮือมา แล้วกะมาพ้อเพิ่นกินข้าวกินน้ำพอดี นี่นะ คนบ้านเพิ่น แต่ว่าแปลก แปลกคือมันเป็นดอนจ้า ข้อยขี่มานั่งเฮือมานี่ เป็นดอน เป็นธรรมชาติที่ข้อยก็น่าทึ่งคือเดียวว่า น้ำนี่อ้อมเบิดเลยเด้ น้ำนี่อ้อมเบิด แต่ว่าหากมีเป็นเกาะ เป็นเกาะ เป็นเกาะ บ้านเฮาเอิ้นเกาะ บ้านเพิ่นเอิ้นดอน แต่ว่าอาจจะผู้เฒ่าอาจจะเอิ้นดอนคือเก่า แต่ข้อยเอิ้นเกาะนี่ง่าย แต่ว่าผู้ใดมีโอกาสว่างๆ อย่ามา มา ทุกคนนี่ บ้านอ้ายเพิ่นพากันมาเยี่ยม แม่น เห็นกันมื้อนี้แล้วก็มามื้อนี้เลย โอเค พากันมาเบิ่ง
นี่แหละ
บ้านดอนดก
ดอนดง
บ้านดอนดง บ้านดอนดงก็คือว่าเป็นเกาะ อยู่นี่มีประมาณ
11 หลังคาเฮือน
11 หลังคาเฮือน แล้วก็ประมาณ 800 เมตรเนาะ บ่ฮอดกิโล แม่น บ่ฮอดกิ
ความกว้างประมาณ 800
ความกว้าง เออ แล้ว
แต่ว่าความยาวได้อยู่ประมาณกิโลหนึ่ง
เออ ความยาวนี่เด้ เฮือนเพิ่น เฮือนเพิ่น
นี่แหละ
เฮือนซานลานแปนเพิ่น ป้า อย่าว่าน้อยเด้อนี่ บักใหญ่เด้อนี่ เพิ่นมีคลิปอยู่ อยู่ในช่องหยังก็อ้าย
สาวลาวใต้คนไกลบ้าน
สาวลาวใต้คนไกลบ้าน เพิ่นเอาลงว่า เออ เพิ่นได้เฮือนแนวนี้มาจังเลอ ไปเฮ็ดงานจักปี เออ กว่าสิได้มาเป็นเฮือนหลังนี้ นี่ ว้า ใส่ไม้ ใส่ไม้อย่างดี สร้างจักปีแล้วนี่
ได้เกือบ แม่นเกือบ 10 ปลายแล้ว ว่าได้ 10 ปลายปี
10 ปลายปีอยู่ ยังใหม่อยู่ ยังใหม่
ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่
บ่ได้ดูแลรักษาแน่ ข้อยก็มาอยู่
ลูกบ่อันนั้น
แม่น แม่น ลูกชาย แล้วก็ลูกสาว คนน้อยสุด
สองบ่
ได้สามคน
สาม
สองหญิงหนึ่ง
ปาด ว่าสิมาหาผัวอยู่ทางพี้ ข้อยบ่ได้พ้อผู้ชายอยู่ มีแต่ผู้หญิงซะส่วนหลาย ผู้ชาย
แถวบ้านน่ะ ผู้ชายเขาไปทำงานไทยหลาย
อ๋อ
ไปหลบไปหลุดสิบ่ค่อยอยู่
สวัสดีจ้า
จ้า
จ้า นี่ผู้สาว สาวลาวใต้คนไกลบ้าน เออ นี่สองเพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่น จักปีแล้ว
อันนี้ปี 6 เดือน
เอามาแต่ซิเลย
มาแต่ดำนา
ปาด นั่นข้อยบอกแล้วว่านาอยู่นี่น่ะหลาย หลาย ผู้ใดมาเป็นเขย เป็นไพร่ ทำใจจังค่อยนี่แล้ว แล้วเลย สบายดี เอ้า <laughs> คือไปเฮ็ดอีหยังมา คือเป๊ะมอดยอด
ไปลกกาวะ
ลกกา
ปาด คือเฮ็ดเป็นจักปีละ
8
8 ปีลกกาเป็น ข้อย 30 ปียังลกบ่ถืกอยู่ ขาดเบิด
เป็น
อู้ บ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเลยนี่ เขาก็ โอ้ คิดฮอดพ่อ นี่เด้อ ข้อยสิพาไปเบิ่งเพิ่นลกกา
เอามาแม่
ว่าเฮ็ดแนวใด
โอ้ย บ้านนอกเขาก็แบบนี้แหละ เฮ็ดไร่ใส่นา มันก็บ่งามคือคนในเมืองแล้ว
บ่ล่ะ
โอ้ย มดก็หลายแต่ละ
อันเลือกได้ข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะพู้นน่ะ ป้า หมู่เจ้าเบิ่งพู้นน่ะ วิว ตื่นเช้ามาก็เห็นธรรมชาติโลด สะออนเพิ่น ไป เอ็ดหลังคาเฮือนนี่
แม่น 11 หลังคาเฮือน
จักคนกะว่า
คน โอ้ กะว่าบ่
กะว่า
บางครอบครัวก็มีน้อยมีหลายเนาะ ได้อยู่ประมาณ 50 ปลายคนนี่แหละ 50-60 นี่แหละ
ก็หลายเติบอยู่ แต่แปลกเนาะ อยู่เกาะอยู่ดอน บ่มีไฟฟ้า นอนจักโมงบัดนี้ คือว่ามีไฟแสงอาทิตย์บ่ คือว่าจั่งใด
แม่น มีไฟเก็บแสง
อ๋อ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทุกคน
แม่น เออ หน้าฝนก็เสียเปื้อนๆ แน่
อ๋อ นี่ชีวิตธรรมดา 8 ปีทุกคน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นแล้ว
แบกกระสอบข้าวซอยพ่อได้เด้
ป๊าด พามาเบิ่งเพิ่นยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หลกกาอยู่ เด็กน้อยก็เฮ็ดเป็น อยู่บ้านเฮานี่แล้วเบิดแล้ว หว่านเอา แต่อยู่นี่เพิ่นยัง อยู่ทางลาวนี่ส่วนมากยังสิดำ ใช้มือดำอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เนี่ยทุกคน มาหาพามาเบิ่ง นาเพิ่นหลายหลายเด้นี่ ยังหลกกาดำนาอยู่
นาพื้นนี่ก็แบบว่าซื้อจากน้ำพักน้ำแฮงไปทำงานไทยเลยนี่
อ๋อ ไปตั้งแต่จักปี
ตั้งแต่อายุ 14
14 ป๊าด ไปจักปีจั่งได้มา
ไปประมาณ 16 17 ปีก็กลับมา
16 17 โอ้ นี่ล่ะ คนไปทำงานแล้วก็กลับมาคือเก่า
แม่น สุดท้ายก็มาใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮา
แม่น บ่ว่าเพ้อเนาะ โอ้
แม่น
นี่เบิ่งเพิ่นเฮ็ด ปั๊บ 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 โอ้ ข้อยเคยเฮ็ด แต่ว่าขี้ดินนี่ขึ้นมาบักหลาย <laughs> เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เป็นคนทางใดจ๊ะ
เป็นคนไทยจ้ะ
โอ้ เป็นคนไทยเลยบ่
แม่นจ้ะ คนไทย เป็นคนไทย มาจากไทย
ก็คือไทยลาวก็สานสัมพันธ์กันเนาะ ฮักแพงกันไว้
แม่น อยู่ทางไทยจะโหยหาธรรมชาติ บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีแล้วแบบนี้ ส่วนมากก็จะมีผู้เฒ่า จั่งสิอยู่ จั่งสิเฮ็ดเป็น คือข้อยนี่ 30 ปีก็ยังหลกกาบ่เป็นอยู่ ดำนานี่แล้วเลย
เจ้าก็รุ่นน้องเอื้อยติเนาะ
รุ่นน้องจ้ะ หนูรุ่นน้อง นี่เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ภาคอีสานบ่หรือว่า
อีสานจ้ะ อีสานแต่ว่าเป็นผู้ไทย
โอ้
เป็นผู้ไทยก็เลยเว้าออกสำเนียงคือเดียว
ไก่มันเคีย มันก็เลยแบบยุ่งๆ แน่
เฮ็ดกะว่าเฮ็ดอีหลีอีหลอแล้วนี่ แล้วช่วงเลยอะ แบบดำเบิดทุกไฮ่ทุกนาทุกหม่องนี่
ก็คือนาพื้นนี่ใช้เวลาประมาณ 8 วันเนาะ ที่เฮาดำแล้ว แต่ว่าสูบน้ำดำนี่นี่
อ๋อ
ฝนบ่ตก ฝนพวมตกบาง 3 วันก่อนนี่ก็เลยมา อ๋อ กาตัวนี้จะลกไปอีกนาพันหนึ่ง ข้ามฟากไป
โอ้ หลายหม่อง หลายหม่องคือคำสา คำลือคำสาอีหลีเนาะ
นาสามบ่อน
โอ้ นาหลาย
หลายก็ อันนี้ก็
ขาย ขายบ่ หมายถึงว่าเฮ็ดข้าวแล้วก็เอาไปขาย หรือว่าเอาไว้กินซื่อ
ๆ เอาไปกิน ถ้ามันเหลือก็ขาย
โอ้
เพราะว่าข้าวนี่มันก็สำคัญเนาะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฮาทุกวันเลย อยู่บ้านนอกเฮาบ่ค่อยมีเงินหลาย แต่มีข้าวกินมันก็อุ่นใจเด้
แม่น แม่น จังซี่ละ มีเป็ด มีไก่ มีหยังก็กินเนาะ ทุกคน 8 ปี เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่ หลกกล้าก็เป็น <laughs> ข้อยคืออยากอายเพิ่น <laughs> นี่
ระวังเตะ
<laughs> เตะเลย เออ เออ อืม อืม
คือกล้ามันติด แถวขอบๆ มันสิติด แต่ว่าแถว
อ๋อ ข้างในๆ เข้าไปก็สิง่ายเนาะ
ง่าย เพราะว่าขอบๆ นี่กล้ามัน
อ๋อ แล้วก็
ตัวใหญ่นะ
ก็บิดปลายมันทิ่ม
แม่น แต่ก่อนก็สิเฮ็ดเป็นมัด แต่ทุกวันนี้แบบว่า มันเสียเวลา
อ๋อ
คือแบบว่าอย่าไปใส่กระสอบโลดนะ
โอ้ โอ้ แม่น แม่นอยู่เนาะ คือสมัยแต่ก่อนข้อยก็ได้ไปแบะซอยพ่อซอยแม่อยู่
แม่น เขาเฮ็ดเป็นมัดไว้
โอ้ เดี๋ยวพู
แต่ว่ามันก็เสียเวลาเฮา
อยู่ไกล บัดนี้เฮา โอ้ เฮาเก็บจังซี่ นี่ๆ เก็บจังซี่ปุ๊บดิ แล้วก็เอาเสื้อกระสอบเลยแม่นบ่
แม่น
แล้วก็ไปย้ายเลย บ่ต้องมามัด เฮ็ดเดาะเฮ็ดหยังเนี่ย
แม่น แล้วก็สิไปลำ ไปลำเลยพุ้น
ทุกคน ตอนนี้จะพาเลาะบ้าน เลาะไปเบิ่งก่อนว่าบ้านเพิ่นเป็นแนวใด เมืองเพิ่นเป็นแนวใด นี่ผู้สาวก็งามงาม เดี๋ยวเฮอเอ้ยเพิ่นแนะนำแล้วก็เป็นไกด์ เพราะว่าโตข้อยเองก็ส่ำๆ เดียวกับหมู่เจ้าล่ะ บ่ทันได้ฮู้เรื่อง
ก็เป็นแบบว่า บ้านหลังที่สี่เนาะ เนื่องจากว่านางอันอยู่หัวดอน มีคุ้มหัว คุ้มกลาง แล้วก็คุ้มใต้ นี่ก็คือเป็นคุ้มกลางเนาะ ตามบ้านนอกของนาเฮาก็นี่ผู้ห้ำเนาะ เก็บเฟือง
อ๋อ ยังเก็บอยู่ อยู่บ้านเฮานี่ขายเด้ เอาของกันบ่ได้ หายาก ขาย อัดขายอย่างเดียว โอ้ นี่เฮือนหลังที่สี่
แม่น เฮือนหลังที่สี่
อันนี้เพิ่นคือสิแล้วเบรกแล้วงานแล้วเนาะ
ยัง ยัง
บ่
เพิ่นพักเบรก
โอ้ เพิ่นพักเบรก ผู้สาว โอ้ จักปีแล้วนี่ จักปีแล้ว <laughs> เออ พอแล้วนี่ จักปีแล้ว <laughs> ผู้สาวเพิ่นอย่าอาย
บ่ บ่ โอ้ ลูกสองแล้ว
อ๋อ ลูกสอง จักปีแล้ว
24
24 โอ้ 24 ลูกสองแล้ว โอ้ แสดงว่าขายออกได้นี่ งาม งาม <laughs> ผู้สาวเพิ่นอย่าอาย
อาย อาย ไป บน เฮ็ดหยัง พาพี่น้องฝั่งไทยมาทัวร์เบิ่งบ้านเกาะบ้านดอนเฮา
จ้า นี่ก็เป็น สวัสดีจ้า
บ้านหลังที่ห้า
เออ นี่ บ้านหลังที่ห้า โอ้ย ไม้งามเนาะ ไซส์ไม้ ไซส์ไม้งาม แล้วละบ่น่ะ บ่ได้เฮ็ดนา ป้าคือสบายก็หมู่แท้ว่า
ลูกชายเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยพุ่นนะ
โอ้ลูกชายไปทำงานไทย โอ้อยู่ผู้เดียวป้าเธอหลังบ่ไงอยู่ผู้เดียว
อันนี้เด้ค่ะ ลูกชายไปทำงานไทยเฮ็ดอีกหลังหนึ่งหาให้บอกหากำลังก่อ
โอ้ กำลังก่อเสา
ไปเบิ่งบ่ มามาสิพามาเบิ่ง
ไป เร็ว นี่แล้วบ้านเพิ่นร่มเย็นสบาย นี่โง่ควายก็เลี้ยงสบายบ่อึดหญ้า เลี้ยงแต่โง่เลี้ยงจักโต ปาดหกโต โอ้ยเด้ ลูกชายเพิ่นหาเงินอยู่กรุงเทพฯ
ด้านนี้ ด้านนี้นะ
บ่ปล่อยพื้นที่ว่างเลยเนาะ
ก็เป็นเฮือนหลังที่หก ปุ๊ลำหน้าแล้วล่ะบ่
โอ้
เด้อแล้วเด้อ
<laughs> นี่เฮือนเพิ่นเป็นทรงเดียวกันเบิดเลย ใส่ไม้เบิดเลย สบายดี
ฮะอยู่ไทยพุ่นนะ สบายดี
สบายดี สบายดี
ฮะ
มัก มักจ้ามักอยู่พุ้นมันบ่คืออยู่พีมาลองเบิ่ง มาหาเบิ่งพื้นที่มาหาเบิ่งธรรมชาติ หายาก30 ปีจังได้มาเทื่อนึงเทื่อแรกเทื่อแรกที่ข้ามมา ข้ามมาหานี่
เดี๋ยวนางจะอธิบายเนาะเดี๋ยว FC ทั้งฝั่งไทยพี่น้องทั้งฝั่งไทยที่ว่า เวลา สบายดีเป็นหยังคือบ่ยกมือไหว้คือ
เออเออ
ตามบ้านเฮาแล้วหั่นนะเนาะบ้านเฮาแหละบ่ค่อยได้ไปในหมอกในเมืองคือแบบว่า ถ้าสบายดีก็สบายดีแต่ปากซื่อๆก็ถ้าเป็นทางฝั่งไทยก็สิยกมือไหว้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้อธิบายให้พี่น้องทางฝั่งไทยเข้าใจ เพราะว่าบ้านเฮาค่อนข้างที่อยู่บ้านนอกเนาะ
คือเฮือนนี่นับจากพุ้นก็คือหลังที่หนึ่งที่สองที่สามมา
แม่น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น พ่อใหญ่กับใหญ่เพิ่นอยู่สองคน จักไปไสแหละพ่อใหญ่ โอ้
ไปหาอยู่หากินบ่
เพิ่นใส่ชีวิตอยู่สองคน
หมู่บ้านเพิ่นเป็นตะอยู่แท้เด้ เออหลังที่เจ็ด
เพื่อนแม่แม่ อยู่บ่
เฮ้ยเพิ่นน่ะ ไม้คือเดียวเบิดสร้างออกแบบคล้ายๆเดียวเบิด โอ้
เด้งานไหน พาพี่น้องทางฝั่งไทยมา ย่างเบิ่งบ้านก็บ้านดอนเฮาบ่ปาน
สำบายดีจ้า กำลังฮัดสำบายดีกับฮัดโดยเด้ โอ้ มาแต่ไทยจ้า
โอ้งามเนาะคนมาแต่ไทย
เป็นได้เป็นลูกเพออยู่ทางพีบอ พากันนั่งแค่อย่างนั่งดินบ่
นั่งดิน
อ๋อนั่งดิน
กินถั่วดิน
โอ้กินทั่วดิน ปูเองบ่
ปลูกเองเดี๋ยวถั่วดินจะบ่อยากแก่บ่อยากกินปานใด
ซิมก่อน มือก็บ่ได้ล้างเลย ลกกามาหนึ่ง ขี้ตมเต็มหน้าอยู่
อ้วนที่จบเนาะ
<laughs> กินดีอยู่ดี
เออ
บวม
ราศีคนมีเงิน
<laughs> กินหลาย กินหลาย กินแต่น้ำ โอ้ สำบาย เฮ็ดนาแล้วละบ่จ้า
แล้ว
แล้ว แล้ว โอ้ เพิ่นแล้วแล้ว
โอ้ย เพื่อนนี่เพิ่นดูเพิ่นมัน ถ้าบ่ได้ ถ้าว่ายามนาบ่ได้นั่งจังซี่เด้ พักน้อยเดียว พักคราวเดียว
อ๋อ โอเค
จะเบิ่งเล้าเขามันติค่ะ
นี่บ่เล้าเขา
เล้าเขาเพิ่นใหญ่ส่ำใด
ป๊าด
เฮ็ดนาหลาย
เจ้าเบิ่งเล้าเขา ได้สี่ส่วนของเราอยู่บ้านข้อย <laughs> นาเพิ่นหลายอยู่พี้ นาเพิ่นหลาย ไป เฮาไปต่อ
แบบว่าเป็นดอนน้อยๆ แต่ว่าพอมีไฮ่มีนาเฮ็ดกินของไผของมันน่ะนะ แล้วก็ดำรงชีวิตเกี่ยวแบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละ
อยู่สำบายสำบายเนาะ
แต่ว่าเรื่องเงินคำก็บ่หลาย พอได้ใช้ได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กิน
อยู่บ้านเฮานี่ เอาเบิดอย่าง เบิดอย่าง ควายตัวนี้นี่ไล่อยู่ประมาณ 17 ล้านหา 20 ล้าน หรือว่า 15 ล้านกีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 หา 40,000 บาท เฉพาะตัวนี้นะ
อันนี้เฮามาเบิ่ง เพิ่นกำลังเฮ็ดไฟฟ้า เพราะว่าอยู่หมู่บ้านบ่มีไฟฟ้า ดีใจเบิดนี่มาพ้อผู้บ่าว บ่แม่นผู้บ่าวลาว ผู้บ่าวไทยคือเก่า ไทยอยู่ <laughs> ไทย ไทยทางเลอ
ผู้ไทย ผู้ไทย
ผู้ไทย
บ่ เจ้าหันผู้ไทย
โอ้
ผู้ลาว
โอ้ <laughs> โอ้ย ดีเด้อพี่น้อง เห็นผู้บ่าวแล้ว ย่างมาเบิดมื้อหัวแต่เห็นผู้บ่าว
พอมีแฮงย่างต่อ
สู้จนปวดโดนนี่
เศร้าเมื่อยแล้ว
เศร้าเมื่อย
เศร้าเมื่อยแล้ว อันนี้คือเฮ็ดอีหยังอันนี้
คมเสือ
คมเพื่อมันเป็นหยัง
คมมันหัวมันมาพี่
โอ้
มัน
อี เดี๋ยวนี่ได้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ อีเหิงปานใดแล้วนี่
อีเหิงปานใดแล้วเพิ่นว่า
โอ้ย อีเหิงปานใดแล้ว อุ้ย กำหนดก็เท่าไหร่ตัวนี้
โอ้
2 วัน 3 วันพุ้นแหละ
แต่ทางรอนนี่ที่รอนนี่ยังบ่ทัน
พูดอีผู้หนึ่งพุ้นนะ
รอนนี่ขึ้นแล้วบ่
เล่นกายกรรมอยู่พุ้นนะ บ่ย้านตกบ่
บ่ฮอดเดือนในไต่บ่
บ่ย้านตกบ่ บ่ทันได้ได้อีหลีนี่บ่ ใส่เบิ่งกันนะ ป้าด ผู้หล่อปานนี้คือสิบ่มีว่ะ ซื้อมาแนวเลอ ฮะ ผา มา บ่ทันได้ได้อีหลีนี่บ่ ลูกเมีย เอาบ่คนไทย จังค่อยนี่ผ่านบ่ จังค่อยนี่ผ่านบ่
จักแล
ทุกคน ผู้บ่าวอย่าอาย ผู้บ่าวอย่าอาย ผู้บ่าวบ่กล้าว่า ว่าซั่น ข้อยถามว่าข้อยสมกับเพิ่นบ่ เพิ่นยิ้ม ข้อยต้องตีความหมายว่าใด ข้อยสมคือบ่สม จังค่อยนี่ผ่านบ่ พ่อเป็นลูกเป็นเมียได้บ่ ฮะ พ่อเป็นลูกเป็นเมียได้บ่ ค่าดองข้อยบ่เอาแพงดอก
นี่ก็คือแบบว่า ก้าวเข้ามาสู่เฮือนหลังที่ 9 เนาะ ก่อนจะเข้าไปเห็นเฮือนเพิ่น อันดับแรกคือแม่เพิ่นเป็นคนมักปลูกมักฝัง อันนี้ก็คือพืชผักสวนครัวเพิ่นเนาะ มีครบอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นหมากพริก หมากเขือ แล้วก็บักแตง บักอื้อ พวกผัก ใบกะพงกะเพรา ขิงขอขิงไข่ ก็คือแบบปลูกสองฟากทางเลยนะ หมากหุ่งหมากถั่ว
อยู่ไทยนี่ซื้อกิน เบิ่งอยู่พี้ ดกพุ้นนะ ปุ เพิ่นก็กินดูอยู่เนาะ มันหักดกแม่นบ่
แม่น
กินเกือบทุกมื้อคือกันแม่นบ่
แม่น
พุ้นนะ
ตำส้มตำแจ่ว
ป้า กินสุกก็เป็นตาแซ่บเด้
มันเป็นเฮือนหลังที่ 9
เฮือนหลังที่ 9 ว้า ไหลมาแต่พุ้น อันนี้คือจากเหนือลงใต้แม่นบ่
แม่น
จากเหนือลงใต้ เฮือนหลังที่ 9
แม่นบ่ พาพี่น้องทางฝั่งไทย
สวัสดีจ้า สบายดี <laughs> นางเฮ็ดอีหยังอยู่ข้างใน
นั่งเคี้ยวหมาก
นางเคี้ยว แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
บ่ได้กินข้าวก็อยู่ได้เลยค่ะ
โอ้
แซ่บบ่กินข้าวลูกเอ้ย
โอ้ สวัสดีจ้า โอ้ โอ้ย นางสบาย สบาย
แม่เพิ่นสิเป็นคนมักปลูก สังเกตได้ มีแต่ต้นหมอกต้นไม้
ต้นไม้ต้นไรพุ้นนะ 9 10 11 อีกสองหลัง
แล้วก็ 10 10 เพียง 10 แต่ว่า โอ้ อีกอันหนึ่งหันให้เนาะ กับอันนั้นเฮือนยาหนูค่ะ ลืมนะ
โอ้
ก็แสดงว่ามี 10 อันนี้
อุ้ย มาอีหยังนี่
บักไข่ บักไข่
มันสุก มันกินได้บ่นี่
แม่น กินได้
แม่มาได้กินได้วะ
เอาไปบ่ม
อ๋อ อันนี้คือยังบ่สุก
มัน อันนี้มันก็เริ่มสิสุกแล้ว แต่ว่ามันยังบ่ทันเละอะนะ
อ๋อ ต้องให้มันเละกว่านี้
บ้านข้อยเอิ้นบักไข่ บ้านเจ้าเอิ้นหมากอีสัง
ข้อยบ่จัก
บ่มีเหรอ
ข้อยบ่จัก
มี 10 เนาะ เว้าง่ายๆก็คือ 11 ก็ได้ เฮาข้ามมาหลังหนึ่ง <laughs> ก็คือแบบว่าทางเอื้อยเพิ่นก็นี่แหละ ปลูกผักขาย ส่งขายตลาดเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าไปข้างในเนาะ นี่บักพริก
ปาด ข้อยคือจะได้พันธุ์แท้ ไปปลูกอยู่ <laughs> ไปปลูกมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด <laughs> พุ้นน่ะ ปาด บ้านข้อยนี่ได้ซื้อกิน ยามมันแพงนี่บ่ต้องเว้าเลยแล้ว หูลูก
10 บาท 20 บาทเนาะ
หมู่บ้านเพิ่นนี่ เบิ่งจากบ้านปุ๊บ เบิ่งความห่างเด้อบัดนี้ ปื๊ด
ห่างกันหลายเติบ
<laughs> บ่เห็นส้นพู้นไกลๆ พู้น นั่นล่ะคือความห่างของเฮือนแต่ละหลัง มางามแท้ เพิ่นอยู่จักคนนี่
อยู่กันหลายคนอยู่ แต่ว่าเป็นใช้ชีวิตอยู่ มีลูก แต่ว่าไปมีครอบครัวอยู่ทางอื่นหั้นนะ
นั่งพัก เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้วะ เย็นเด้อนี่
เย็นๆ
ไป นี่นะ นี่นะ เบิ่งสิพาขึ้นไปเบิ่ง
เอิ้นว่าสะแนนพัก
สะแนนพัก โอ้ บ้านเฮาก็เอิ้นกระต๊อบ
บ้านเฮาเอิ้นสะแนน แต่ว่าทางฝั่งไทยก็ต้องศาลา
ศาลาหรือกระต๊อบ เนี่ย ปะ ได้บรรยากาศพอดี พาด โอ้ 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 เดี๋ยวว่าสิพานั่งเบิ่ง ว่าคือเฮ็ดดีแท้วะ นี่ วิว
ยามหน้าแล้งหั่นสิมีหาดอยู่กลางแม่น้ำเด้หน่อย
มีหาดอีบ่
หาดทราย
อันนี้น้ำมันขึ้นเนาะ
น้ำมันขึ้นมันก็เลยแบบบ่เห็นขี้ทรายนะ
อันนี้คือฝั่งพุ้นก็เป็นเกาะเป็นดอนอีเด้น่ะ
แม่น
เป็นเกาะเป็นดอนอี ก็เป็นหมู่บ้านนี่แหละ แต่ว่าหากใหญ่กว่านี้
แม่น ใหญ่กว่านี้ยาวกว่านี้
ใหญ่กว่านี้
โอ้ เขามีหลายร้อยครอบครัวเด้
พู้นน่ะ
โอ้ ทางฝั่งนั้นค่ะ มีหลายที่
เอาละทุกคน ตอนนี้กะพากันย่างเลาะจนครบจนเมื่อยละ กะสิฮอดเวลากลับคืนเมือฝั่งพู้นเมืองแสน ก่อนที่จะค่ำสิไปทางใหม่บัดทีนี้ อันนี้ก็ขอบเจอหลายๆ ผู้เพิ่นพามา ช่องยูทูบของเพิ่นคือช่อง
สาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะ ฝากพี่น้อง FC พี่น้องทางฝั่งไทยเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจช่องสาวลาวใต้คนไกลบ้านแน่เด้อ
โอเค ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าเฮาสิไปบ่อนเลอ ไปพ้ออีหยัง เดี๋ยวจะว่ากัน คลิปนี้พอส่ำนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ